ภาคค้าปลีกถือเป็นธุรกิจหนึ่งที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจไทย และมีความเชื่อมโยงกับหลายภาคส่วนทั้งภาคครัวเรือน และภาคอุตสาหกรรมอื่น ๆ ปัจจุบันมีมูลค่าราว 4 ล้านล้านบาท หรือมีสัดส่วนมูลค่าใน GDP สูงเป็นอันดับ 2 หรือคิดเป็น 16% ของขนาดเศรษฐกิจทั้งประเทศ อย่างไรก็ดี ยอดขายภาคค้าปลีกมีแนวโน้มเติบโตชะลอลง โดยในช่วงปี 2567-2568 โตเฉลี่ย 3.4% เทียบกับในช่วงปี 2565-2566 ที่โต 5.9% เนื่องจากกำลังซื้อผู้บริโภคที่ฟื้นตัวช้า รวมถึงการแข่งขันรุนแรงกับแพลตฟอร์มค้าปลีกต่างชาติอย่าง E-Commerce ส่งผลให้ธุรกิจเผชิญกับความลำบากในการสร้างยอดขาย ศูนย์วิจัยกสิกรไทยมองว่าแม้ยอดขายภาคค้าปลีกจะชะลอลง แต่ผู้ประกอบการยังมีแผนขยายสาขาอยู่ โดยเฉพาะในพื้นที่ต่างจังหวัด ตามการขยายตัวของความเป็นเมือง และการท่องเที่ยวที่ยังโต ทำให้สัดส่วน GPP ของค้าปลีกในต่างจังหวัด มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเป็น 42% ในปี 2568 ซึ่งนอกจากจังหวัดเมืองหลักที่ผู้ประกอบการมีแผนขยายสาขาต่อเนื่องแล้ว ยังมีหลายจังหวัดเมืองรองเป็นพื้นที่ศักยภาพในการลงทุน เช่น ชุมพร ลพบุรี ที่รายได้ประชากร และการใช้จ่ายในภาคค้าปลีกขยายตัวสูงกว่าค่าเฉลี่ยทั้งประเทศ รวมถึงความหนาแน่นของร้านค้ายังน้อย สะท้อนถึงโอกาสในการขยายการลงทุนของภาคค้าปลีกไปยังพื้นที่ใหม่ๆ มากขึ้น ไปข้างหน้า การทำธุรกิจค้าปลีกจะยังเปลี่ยนแปลงตามปัจจัยแวดล้อม ทั้งภาวะเศรษฐกิจ กำลังซื้อ สภาพการแข่งขัน และเทรนด์ต่างๆ ที่สามารถเปลี่ยนได้อีก ทำให้ผู้ประกอบการต้องมีความคล่องตัวสูงในการปรับโมเดลธุรกิจ รวมถึงอาจพิจารณาเพิ่มบริการด้านอื่นๆ เช่น บริการที่เกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุและสัตว์เลี้ยง ควบคู่ไปกับการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อตอบโจทย์ผู้บริโภคทุกช่วงวัยได้อย่างตรงจุด
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ